บิ่งเบิ่ง
เออชุดเน็ตเขาน่ะเหรอ
เอ้ยก็ใส่เสื้อสีแดงบัดนี้น้องก็สิเอาบัดนี้ โอ้ยสีแดงเขามัก อย่าให้เขา
บ้านไงเนาะ ใส่มันไปซื้อเบียร์ไว้ย่ำมือแรงเนาะมันก็จะดูดก้อนนะมันยังเสียวมาขึ้น มันยังเสียวมาให้
เอาตังค์ทอนกับกระป๋องเปล่า
เออ
อีน้องเฮงดิ
ปั๊บอู้มาและเด้อนี่เด้อเบียร์ว่างเบียร์นี่ว่างไว้นี่เด้อ
แต่อีเหมยกันนั่นนั่นนั่น
เบิ่งย่ายย่ายเบิ่งมันคุ้มเอาเสือน้ำเอื้อย บวช
เห็นว่าซื้อมา เบอร์เบอร์สองเลยพอดีเลย
เออเอ้ยอย่าอะไร
เอาเอาเอา
เออมันไม่เขียวไปหยัง
เออ
สิเก่งห้วยสิว่าหายหย่อนมาจะเคลียร์ล่ะ กัดจ้าเยอะมัน
ข้าวเฮ้ย
ขาบได้เลยเนี่ย
ตื่นตบเลย
ปวดยายบอกว่าไอ้น้องมีแขวเบิ่งมันเอามือไปงะปากน้อง เอา
บีบดังมันเนี่ยเวลามันกัด ลบปล่อยกับบีบเลยหัน
นี่
ตี อียาบอกให้บีบดังไม่ใช่ติ
สูตรไม่ดีบีบดัง
มันกัดเนาะบีบดังมัน
มันแพงดังมันอ่ะบีบดังมันเลย
มันแพงเบิดละอยู่อยู่ไหนมันจับบ่ได้ตัว
มึง ดูดูน้องเฮงทำ
แฮงมอง มองได้ใกล้ๆตามันนี่แฮงคัก
ปวดปวดอ่ะมันคู่อ่ะ
มันอยากถึงตามันสั่น กับมันอยากได้หยังเด้ออยากได้หยังอยากได้ประท่านใจเนี่ย
บ้า ปวด
เฮ้ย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 
อ่ะ
แล้วมันคือพอกับแม่มัน
เฮ้ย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 
ปวด
หมุดหนังมาพอกันดีว่ะแกได้ทวน
เฮ้ย
มุดมาไก่อีนี่ ไก่หลายก็เลยได้บักนี้ออกมาเลย อีบัวตูมดิดิอีบัวตูมมันยังบ่ทันได้บานปวดปวด
อยากขาดเบิดละ
ทำน้อง
ไปเรื่อย
เออหลายมันงานมันได้เงินหลายหมื่นเลยเด้นี่
ตึง ตึง
เสียซีด
ตึง
โอ้ยจะไปปลูกกันจนเฮ็ดมาจากปีเขาก็เปลี่ยนเนี่ย
ตึง ตึง
เสีย
ถ้าว่าแต่ว่าเปลี่ยน